สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางการทหารล่าสุด ทั้งขีปนาวุธรถถังเครื่องบินและอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในตอนต่อไป วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธที่น่าสนใจที่สุดจากประเทศรัสเซียในปี 2025 นั่นก็คือขีปนาวุธ Kh-102 รุ่นล่าสุด ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนามาจากตระกูลขีปนาวุธ Kh-55 ที่โด่งดังและออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายในระยะไกลด้วยความแม่นยำสูง พร้อมทั้งสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วย Kh-102 เป็นขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลที่ใช้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงกลยุทธ์ เช่น Tu-95MS และ Tu-160 โดยมีระยะยิงไกลถึงประมาณ 5,000 กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลได้ โดยที่ไม่ต้องนำเครื่องบินเข้าใกล้เขตป้องกันทางอากาศของศัตรู นี่คือจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ Kh-102 เป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังในสงครามยุคใหม่ ในด้านการออกแบบขีปนาวุธ Kh-102 ใช้ระบบนำทางแบบผสมผสานระหว่างระบบอินาทียนต์ ระบบดาวเทียม GLONASS และระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยเรดาร์หรืออินฟราเรดทำให้มันสามารถหลบหลีกการสกัดกั้นจากขีปนาวุธต่อต้านได้ และเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงเป้าหมายสูงขึ้น นอกจากนี้ Kh-102 ยังออกแบบให้มีโครงสร้างที่ลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ หรือที่เรียกว่าเทคโนโลยี stealth ซึ่งช่วยให้สามารถเจาะทะลุเข้าไปในพื้นที่ศัตรูโดยที่ไม่ถูกตรวจพบได้ง่าย ระบบขับดันใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนขนาดเล็กที่ช่วยให้สามารถเดินทางได้อย่างต่อเนื่องในระยะไกลโดยประหยัดพลังงาน สำหรับหัวรบของ Kh-102 มีทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ โดยรุ่นที่ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์มีพลังทำลายประมาณ 200 กิโลตัน ซึ่งรุนแรงกว่าระเบิดที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 หลายเท่าถือว่าเป็นภัยคุกคามในระดับยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางของสงครามได้เลยทีเดียว ในปี 2025 นี้มีรายงานว่า Kh-102 ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมในด้านซอฟต์แวร์การนำทางและการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อม รวมถึงสามารถรับคำสั่งใหม่ระหว่างปฏิบัติการได้จากศูนย์ควบคุม เพิ่มความยืดหยุ่นและความแม่นยำในการโจมตีมากยิ่งขึ้น ในด้านราคานั้นแม้จะไม่มีการเปิดเผยราคาที่แน่นอนจากทางการรัสเซีย แต่มีการประเมินว่าราคาต่อหนึ่งลูกของ Kh-102 อาจอยู่ที่ประมาณ 6-8 ล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสเปคการติดตั้งและระบบสนับสนุนที่เกี่ยวข้อง หากคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 220-290 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธที่มีราคาสูง แต่ก็สอดคล้องกับประสิทธิภาพและศักยภาพในการรบ ขีปนาวุธ Kh-102 ยังเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การยับยั้งนิวเคลียร์ของรัสเซีย ซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของอำนาจในระดับโลก โดยเฉพาะในยุคที่ความตึงเครียดระหว่างประเทศมหาอำนาจยังคงมีอยู่ สุดท้ายนี้ขีปนาวุธ Kh-102 ถือเป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีทางทหารที่มีความก้าวหน้าและซับซ้อน และยังเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพทางทหารของประเทศรัสเซียในยุคปัจจุบัน หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Trend เพื่อรับชมเนื้อหาดีหาดีแบบนี้อีกครั้งขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า